สวัสดีค่ะ Natnontra จาก Natnontra Crafts นะคะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่ว่าสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ หินคริสตัลสีเขียวอะไรบ้างที่อยู่ในกลุ่มของสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ แล้วทำไมหินในตระกูลสีเขียวถึงเป็นหินที่ ส่วนมากใช้ในการ ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดโชคลาภนะคะ ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่ง เพราะอะไรวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกัน แล้วก็เราจะคุยกับหนึ่งเราจะคุยกันถึงหนึ่งหินที่อยู่ในกลุ่มสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์นะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะหามาใช้งานจะได้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะ เราพูดกันเลยดีกว่า ก็เหตุผลที่สีเขียวเนี่ยเป็นสีที่สามารถจะช่วยให้เราดึงดูดความโชคโชคลาภความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ทางการเงินได้เนี่ยนะคะ เพราะว่าสีเขียวเป็นสีที่ประจำใน heart chakra แล้วก็สีเขียวเนี่ยหมายถึงโอกาส สีเขียวหมายถึงความอุดมสมบูรณ์เหมือนเป็นสีของต้นไม้ที่กำลังผลิออกผลิผลิใบนะคะ ความเจริญงอกงามก็เลยเป็นสีที่เชื่อมโยงกับ เรื่องของกระแสความสดชื่น กระแสความ อุดมสมบูรณ์นะคะ ก็สีเขียวเนี่ยเป็นสีที่ ประจำ heart chakra เมื่อเรามีใจที่ดี พลังงานใน heart chakra ที่สมดุลเนี่ยจะทำให้พลังงานที่วิ่งอยู่ในเบื้องล่างนะคะสามจักระล่างเนี่ยทะลวงขึ้นสู่ชั้นบนได้ คือเส้นพลังงานเนี่ยถ้าใจเราไม่บล็อกซะแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสำเร็จได้ด้วยใจค่ะ แล้วก็สีเขียวเนี่ยคลื่นพลังงานของหินในจักระสีเขียวส่วนมากจะชำระออร่านะคะเป็นหลักเมื่อเรามีออร่าที่ดีเราก็จะมีคลื่นแม่เหล็กที่จะดึงดูดความสำเร็จได้ง่ายค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหินหนึ่งชนิดที่อยู่ในกลุ่มของสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ แล้วก็เป็นหินในกลุ่มมัน Money Magnet นะคะ เพื่อนๆอาจจะใครที่อยากจะดึงดูดโชคโชคลาภการเงินอาจจะมองหาหินชนิดนี้มาสวมใส่ได้ ถ้าชอบสีเขียวตอง ให้นึกถึง peridot ค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึง peridot นะคะ รูปแบบคลื่นพลังงานของ peridot ในการเหนี่ยวทรัพย์เป็นยังไงบ้าง อันนี้เห็นชัดไหมเอ่ย โฟกัสไหมโฟกัสไหมนะคะก็มือใหม่นะ โอเค นี่ดู peridot peridot จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค peridot เนี่ยจะเป็นหินที่มีคลื่นพลังงานแบบ สว่างไสวนะคะ ใช้ในการปรับ ปรับคลื่นพลังงานทั้งใน solar plexus แล้วก็ใน heart จักระค่ะ เมื่อพลังงานในสองจักระนี้สมดุลเนี่ย เราจะมีไฟในการ สร้างสรรค์จินตนาการ สร้างสรรค์หนทางใหม่ๆทางการเงินนะคะ ก็คือ เขาว่ากันว่าอันนี้จะเป็น peridot แบบดิบนะคะ ตัวสีเขียวนะอ่า peridot เนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยมีการ ตัดสินใจทางการเงินได้อย่างแม่นยำ คือเราจะมีการเราจะมองหาทิศทางในการลงทุน ทิศทางในการหาเงินช่องทางในการหาเงินได้อย่าง ถูกทิศถูกทางนะคะ จะช่วยในการตัดสินใจว่าเราควรจะไปเส้นทางไหนเพื่อที่จะได้ประโยชน์สูงสุด ก็คือเขาจะบอกว่าจะเป็นหินที่สนับสนุนเอ่อ make เอ่อ decision นะคะทาง finance ที่ success ก็คือจะทำให้การตัดสินใจเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ต้องนะคะ แล้วก็คลื่นพลังงานของ peridot เนี่ยจะช่วยดึงดูดโชคลาภความสำเร็จก็ด้วยการที่ชำระออร่าให้สดใสสวยงามนะคะ แล้วก็ ตัวของ peridot เนี่ยคลื่นพลังงานจะทำให้เรารู้สึก มีความสดชื่น ให้เรามองเห็นความต้องการภายให้เรารู้สึกสมมั่นคงสมดุล แล้วก็มองหาลู่ทางที่จะทำกินที่จะทำมาหากินช่องทางทำเงินนะคะ ได้อย่างชัดเจนแล้วก็วิธีทางที่ทำให้เราได้เงิน โดยที่เราไม่เบียดเบียนคนอื่น แล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเองเนาะค่ะ แล้วก็ peridot สีเขียวอีกตัวนึงอ่านค่ะจะให้ดู peridot peridot เนี่ยขอแอบอ่านโพยนิดนึง peridot เนี่ยจะเสริมความมุ่งมั่นให้เราเนี่ยมุ่งมั่นที่จะทำที่จะสร้างความสำเร็จทางการเงินให้มั่นคงนะคะ ก็คือจะทำให้เรามุ่งมั่นต่อเป้าหมายไม่ เอ่อไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่สับสนไม่หลงไม่หลงทิศหลงทางเนาะหลงออกนอกลู่นอกทางในการใช้เงิน มีการมีสติในการลงทุนเปิดประตูโอกาสนะคะ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจที่เราที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จทางการเงินนะคะ โดยเฉพาะข้อสำคัญคือ peridot เนี่ยช่วยให้เราช่วยสำหรับบรรเทาอาการ หดหู่ซึมเศร้าวิตกกังวลหวาดกลัว ความกลัวจนเกินเหตุทำให้เราไม่ปิดกั้นตัวเราเองจากการลงมือทำจากการมองหาโอกาสใหม่ๆ จากการก้าวไปทำสิ่งใหม่ๆนะคะ ซึ่งปิดกั้นเราจากหนทางสู่ความสำเร็จทางการเงิน ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยก็คือเป็นข้อ ที่เราจะบอกได้ว่าหินของ peridot เนี่ยช่วยเราเรื่องการเงินยังไงนะคะ โดยที่ peridot เนี่ยก็คือประจำ heart chakra เนาะคะก็จะช่วยให้พลังงานใน heart chakra สมดุล มีใจที่มั่นคงกับตัวเราเอง มองเห็นถึงความปรารถนา แล้วก็มองเห็นถึงวิธีทางแนวทางที่เราอยากจะได้นะคะ วันนี้ก็อันนี้ก็คือเหตุผลที่ว่าเราทำไมถึงควรจะใช้ peridot นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมองหา ตัวช่วยเสริมพลังงานในการที่จะเสริมขึ้นเรื่องการเงินนะเป็น Money Magnet นะสำหรับ Natnontra นั้น Natnontra จะเรียกหินในกลุ่มนี้ว่าเป็น Money Magnet ก็คือเป็นตัวช่วยเรียกทรัพย์นะคะ ก็สามารถมองหา peridot มา สวมใส่กันได้หรือใช้งาน โดยเฉพาะถ้าเกิด peridot เนี่ยวางในพื้นที่ก็คือเป็นใน workspace นะคะ วางอยู่ในจุดที่เป็นจุด workspace เนี่ย จะช่วยทำให้บรรยากาศในพื้นที่ทำงานเนี่ยสดชื่นรื่นรมย์มากขึ้น ปลุกไฟจินตนาการของเพื่อนร่วมงาน ปลุกความสมัครสมานสามัคคี ลดความโกรธนะคะ ลดพื้นที่ที่มีความขัดแย้งก็คือสามารถจะเอา peridot เข้าไปช่วยได้ที่จะทำให้พอทีมงานเราทำงานประสานงานกันเนี่ยเงิน เราจะมุ่งมั่นไปในทิศทางเดียวกัน ก็คือจะเรียกทรัพย์ความอุดม ความโชคดีนะคะ มาสู่ทีมงานในทีมงานในองค์กรนะคะ ซึ่งก็หมายถึงความมั่นคงของตัวเราด้วยเนาะเมื่อองค์กรมั่นคงเราก็มั่นคงนะคะฉะนั้นมาดูกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมองหา peridot นะคะ Natnontra มี peridot อยู่ในคอลเลกชันที่เพื่อนๆอยากจะสวมใส่เป็น เครื่องประดับเก๋ๆนะคะ ก็สามารถจะถ้าสนใจจะมองหา peridot ก็สามารถติดต่อมาที่ Natnontra ได้นะคะ เรามาดูกันว่า Natnontra มี peridot อยู่ในคอลเลกชันหน้าตาเป็นไงบ้างเนาะจริงๆก็คือมีไม่เยอะ แต่ว่าก็พยายามหาอันเก๋ๆมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นไหม อันต่อจะเดี๋ยวขอหาตัวเป็นอินก่อน ตัวแรกนะคะก็คือตัวนี้ สมุดโบราณนิดนึงเพอเอิญยังเป็นคนชอบเขียนอยู่เนาะตัวนี้จะเป็นจี้ peridot ค่ะ ตัวสีเขียวนี้จะเป็น peridot แบบดิบนะคะ เป็นเป็น peridot ที่เขาเรียกว่า irregular shape ก็คือ shape ไม่ไม่ได้เป๊ะนะคะ เป็น shape แบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนิดนึง ตัวนี้ออกแบบประดับกับ strawberry quartz แล้วก็ sunstone ค่ะ ตัวนี้ออกแบบมาปลุกปลุกความสดชื่นสดใส เอ่อจริงๆแล้วปลุกไฟปรารถนาคือเราจะมองเห็นความต้องการ ของเราไฟในการทำงาน ความเป็นผู้นำเมื่อเราจะต้องก้าวขึ้นเป็นผู้นำในการที่จะต้องเอ่อจัดการทางการเงินของตัวเราเองหรือของทั้งองค์กรนะคะ ก็คือตัวนี้เหมาะ แล้วโดยความที่จริงๆไอเดียตัวนี้ก็คือแดงเขียวอะแดงเขียว มันมันเก๋ดีเนาะ แล้วก็ใครอยากใส่เป็นดอกไม้นะคะ อันนี้คือเป็นทรงเป็น signature ของร้าน Natnontra นะคะ เป็นงานงาน wire wrap บิดลวดบิดลวดเนาะ ก็จะเก๋ๆนะคะ คือ wire wrap ของเราเนี่ยแข็งแรงมาก ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยสร้อยก็มีให้เลือก สิบหก สิบแปด นะคะ ใครสนใจชิ้นนี้ แวะเข้าไปชมได้นะคะ หรือสอบถามเข้ามาได้ น่ารักค่ะ ใส่แล้วน่ารักเก๋ๆนะ สวยด้วยแอบมูด้วยค่ะ ต่อมาก็คือต่างหูค่ะ ต่างหู peridot ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นใบโคฟนะคะ ก็คือใบที่เอ่อเป็นใบที่สื่อถึงความโชคดีสี่ด้านนะคะ ทั้งความรักการเงินการงาน Love Faith Hope แล้วก็ Love Faith Hope แล้วก็รักค่ะ ก็คือสี่ด้านเลยใบโคฟนะคะ ก็คือเป็นใบแห่งโชคลาภเนาะ แล้วก็ประดับด้วย peridot สี่ด้านสี่ทิศค่ะ จะพูดถึงก็คือเป็นจริงๆแล้วมงคลสี่ด้านเนาะ แต่ก็ด้วยความที่ peridot ก็มงคลอยู่แล้วนะคะ ตัวเรือนเป็นงานชุบเงินสามไมครอนนะคะ ขีใส่โทนก้านเป็นตัว เก้าสองห้า ค่ะ ตัวตัวก้านที่ปักเป็นตัวเข็มเนาะเขาเรียกว่าตัวเข็มนะ เป็นเป็น เก้าสองห้า ค่ะ ใส่สวยน่ารัก ใครสนใจสินค้ามีแบบละชิ้นชิ้นละแบบนะคะ เดี๋ยวก็มาถึงตัวนี้ butterfly คือด้วยความที่ peridot เนี่ยเวลาเป็นหินน่ะ คือ natnontra พยายามจะหาทรงแปลกๆ แต่ก็ด้วยความที่ peridot เป็นเขียวทรงนี้นะคะ ก็คือเลือกเป็นในเกรดของเอ่อเป็นเกรดของเล่นเล่นไฟ เป็นเกรด gemstone คือ peridot เนี่ยเป็นมีทั้ง semi precious แล้วก็เป็น precious gemstone ด้วย เพราะฉะนั้นก็คือก็จะมองหาตัวที่เป็น precious แบบนี้ได้ง่ายนะคะ ราคาไม่แรงนะ ราคายังพอจับต้องได้ ตัวนี้ตัวเรือนเป็นเงินแท้ค่ะ เป็นเงินแท้ เอ่อ น่าจะเป็นชุบเงินสามเก้าสองห้านะคะสามไมครอน คือเดี๋ยวแม่ค้าเช็คอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเป็นเงินค่ะ ใครที่ใส่เอ่อตัวโลหะอื่นแล้วรู้สึกคันนะคะ ก็ตัวนี้สามารถจะใช้ได้นะคะ เป็นผีเสื้อค่ะ เอ่อตัวของ peridot น่าจะประมาณ หกมิลคูณแปดมิลนะคะ ประมาณนี้ หรือห้าคูณแปดมิลอย่างนี้เลยแม่ค้ามองไม่ชัด ไม่รู้เพื่อนๆเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมเอ่ยต้องแตะแตะนี้ใช่ไหมคะปึ๊บ ชัดไหม โอเคแม่ค้าพยายามอยู่เป็นอย่างนี้นะคะ แต่ยังไงใครสนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้นะคะ Peridot ค่ะ ตัวนี้เขียนว่า Good Fortune นะคะ ก็คือช่วยให้เรามีออร่าที่ดี ดึงดูดความเป็นมงคลโชคลาภนะคะ ยังเหลืออีก สาม ชิ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นแหวนค่ะ แหวน Peridot แบบนี้นะคะ ประประดับด้วย Cubic Zirconia ค่ะเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะนี่นะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็คือเข้าไปดูได้นะคะ แม่ค้ามีให้เลือกสามแบบนะ เป็นแหวนนะ peridot นี่ค่ะ ไม่ค่อยชัด วงค่ะ ก็คือสรุปกันอีกสั้นๆนะคะสำหรับ peridot ก็คือเอ่อชำระออร่าทำให้เราดึงดูดโชคลาภความสำเร็จได้ง่ายนะคะ แล้วก็เป็น หินที่ทำให้คลื่นพลังงานใน solar plexus กับ heart chakra เนี่ยสมดุลทำให้เราสดใสมีไฟในการที่จะปรับฐานะของตัวเราเองให้กลับมามีให้มีฐานะทางการเงินที่มั่นคงนะคะ มองหาแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ทางการเงินมีความมีการตัดสินใจทางการเงินที่ดีก็คือเป็นช่วยทำให้เราเนี่ยไปลงทุนได้ถูกทิศถูกทาง หาหาทำกินได้หาหาช่องทางทำกินที่ประสบความสำเร็จที่เหมาะกับตัวเราได้ง่าย โดยที่เราไม่เบียดเบียนคนอื่นนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลในการใช้หินคริสตัลเนี่ยเราจะต้องเอ่อคือเราเราใช้เขาเพื่อเราจะอาศัยคลื่นเอ่อ frequency ความถี่พลังงานของเขาเนี่ยที่สดใสสวยงามมากระตุ้นพลังงานในเรา แต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องเริ่มจากใจของเราที่มีความมั่นคงในตัวเอง มีความรักในตัวเองนะคะ และเราก็จะมองหาหนทางที่จะมีความสำเร็จทางทุกในเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องทางการเงิน เพราะว่าเราใช้ชีวิตทุกวันต้องใช้เงินเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อขอให้เพื่อนๆใช้หินคริสตัลอย่างมีสตินะคะ แล้วก็ถ้าถ้าเกิดมองหาเครื่องประดับจริงๆ แล้วก็การใส่หินแท้ หินคริสตัลหินแท้เนี่ยก็เป็น eco friendly เนาะคะ แล้วก็ Natnontra ที่ร้านขายหินราคาไม่แรง ใครสนใจเนี่ยทักมาได้ หรือว่าแวะเข้าไปชมชิ้นงานจริงก่อนไปอ่านข้อความอ่านความหมายของแต่ละชิ้นงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท natnontra ดอท คอม นะคะ หรือว่าใครที่ เอ่ออยู่ในกรุงเทพหรือว่ามากรุงเทพนะคะ มีโอกาสก็แวะมาหา Natnontra ที่หน้าร้าน เปิดทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ The Spell Craft Space แปดสิบเอ็ด ถนนบุรพานะคะ มาง่ายๆขึ้นสถานีสามยอดค่ะ แล้วก็ปักหมุด search ใน Google ก็จะเจอเลยนะคะ มาที่ The Spell Craft Space มาหา Natnontra ได้ หรือโทรมาก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีที่ร้านก็เอออาจจะต้องปิดไปส่งของบ้างเนาะ แต่ว่าเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ ใครอยากจะเอ่อ อยากจะปรึกษาว่าอยากจะใช้หินคริสตัลชิ้นไหนในการเสริมมงคลนะคะ ของเราใช้คริสตัลตามศาสตร์ crystalhealing เนาะคะ ก็คือใช้คลื่นพลังงานของหินที่เขาศึกษาแล้วก็จดบันทึกกันไว้ตั้งแต่โบราณนะคะ มาใช้ในการปรับพลังงานของเราภายในร่างกาย ใครสนใจอยากจะเสริมทางด้านไหน อยากจะเลือกชิ้นงานไหนสอบถามกันมาได้ค่ะ แม่ค้ายินดีให้คำแนะนำทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดแหละไป ก็ขออภัยไว้นะคะ แม่ค้าจะพยายามปรับปรับปรุง คลิปให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หาโอกาสมาคุยคุยมาคุยกับเพื่อนๆในหัวข้อที่น่าสนใจ ครั้งหน้าเราจะเจอกับหินตัวต่อไปนะคะ พยายามจะมาภายทุกสองวัน ไม่สองวันก็สามวันเนาะจะมาตัวต่อไปว่าหินสีเขียวเหนี่ยวทรัพย์ชิ้นต่อไปที่เพื่อนๆอาจจะต้องมีในคอลเลกชันเนี่ยคือชิ้นไหน ครั้งหน้าเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ ฝากติดตามชมช่อง Natnontra ด้วยนะคะ ใน YouTube Natnontra เอ่อ at at username ก็คือ Natnontra ช่องช่อง Natnontra กดกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะ หรือว่าจะติดตามช่องทางเพจ Facebook TikTok ก็ได้ search Natnontra หรือ Natnontra ครับ เจอแน่นอนค่ะ ถ้ายังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย